สวัสดีชาว Ts online mobile ทุกๆคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในส่วนของแนวทางของเกมที่จะดำเนินต่อไปในอนาคตแล้วกันนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือผมเนี่ยเลิกเล่นเกมนี้ไป หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับ ช่วงที่ไม่เห็นผมอัปเดตอะไรเลยเนี่ยก็คือผมไม่ได้เข้าเกมเลยนะ หลังจากที่ทางไต้หวันนะครับได้ทำการเอาขุนพลตัวหนึ่งเข้ามาก็คือมีชื่อว่าเกียงอุย ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ การทำ skill ของเขาเนี่ยมันทำไปในแนวทางที่เวอร์มากๆ พอมันเวอร์มากๆ มันกลายเป็นว่าเฮ้ยทุกคนจะต้องมีมัน แล้วนะครับเกมเนี้ยจุดที่มันสนุกที่สุดก็คือการประลองยุทธ การประลองฝีมือ การ พี เค นะครับ หรือแม้แต่กิจกรรมที่ต้องไปสู้รบกับคนอื่นแบบเนี้ย เสน่ห์ของเกมเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วทีนี้พอในสนามต่อสู้มันมีแค่ขุนพลตัวนี้ตัวเดียว นึกออกไหมครับ เวลาเจอกันเนี่ย อ่ะ ฝั่งละห้าคน ในสนามทั้งหมดเป็นเกียงอุยหมดเลย ผมถามหน่อยครับว่าเป็นคุณคุณยังคุณยังจะเล่นต่อไปไหม ถ้าเข้าไปแล้วเจอแต่แบบเนี้ย นี่นะครับคือไต้หวันเนี่ยฆ่าตัวตายชัดๆเลยแล้วผมเนี่ยก็ได้ไปเม้นบอกบอกทีมงานนะครับ บอกว่าคุณช่วยแก้มันหน่อยได้ไหมไอ้ตัวเนี้ย แก้มันออกไปที เอามันออกไปทีนะไม่งั้นก็แก้ skill ให้มันแบบ nerf ให้มันความสามารถมันลดลงน้อยกว่านี้หน่อย เพราะว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยบังคับให้พวกเราใช้แค่สองตัวก็คือกวนอูมืดกับเกียงอุย คือไอ้เจ้ากวนอูมืดเนี่ยเราเนี่ยยังพอรับได้ไงมันไม่ได้แบบว่าโดนสิบเป้า ถึงแม้มันจะโกง แต่มันก็ยังพอรับมือได้ แต่พอมาถึงเกียงอุยนะครับท่านผู้ชม มันเป็น มันไม่สามารถต่อกรอะไรได้เลย คุณจะต้องหาเกียงอุย แล้วคุณจะต้องยัดของให้ไวกว่าฝ่ายตรงข้าม เพื่อที่จะยกฝ่ายตรงข้ามขึ้น มันก็เป็นอย่างเงี้ย วนไปวนมานะครับ ยกกันไปยกกันมา คนไหนไวกว่าก็ชนะไปเพราะไอ้ skill ยกของมันเนี่ยมันการมันแทบจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ น้อยมากนะครับที่คุณจะไม่โดนยกขึ้น แต่ต้องขอชื่นชมนะครับ ชื่นชมจริงๆจากใจจริงเลยว่า หลังจากนั้นได้ไม่นานนะ พอผมไม่ได้เข้ามาในเกมแล้ว ทางเกมก็มีอัปเดตขุนพลเข้ามาใหม่นะครับ ตอนแรกเนี่ยเอาหวางอี้มาจับหวางอี้นะครับมาทำ skill อาวุธเพื่อต่อกรกับเกียงอุย แต่มองแล้วนะครับ ก็ดูจะพอไปวัดไปวาได้ก็คือพอใช้งานได้นะครับ เหมือนแก้ขัดไปก่อน ทีนี้มาถึงอัปเดตล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งอัพไปวันที่ สิบห้า ธันวาคมเนี้ย ก็มีขุนพลเข้ามาใหม่ถึง สาม ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะครับก็คือเอียวเก๋าที่ผมได้โพสต์ลงไปในกลุ่มเฟซ เมื่อเช้านี้ ไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เอียวเก๋านะ มันเป็นขุนพลธาตุแสงนะครับท่านผู้ชม แล้ว มันมากับกิจกรรม อ่า ปาโต้รูเล็ตเหรียญทอง ดูเหมือนกับว่ามันไม่มีม้วนมาด้วยนะครับ คือมันมาแค่สร้อยดาวแล้วก็จิต ผมไม่รู้ว่าไต้หวันเนี่ยเขียนอัปเดตผิดไหม คือมันไม่มีม้วน จะไปหาม้วนที่ไหนนะครับ <laughs> ผมก็งงอยู่ แล้วไอ้เจ้าขุนพลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ร่างจุติสองเลยนะ คือทำโมเดลออกมาได้สวยงามมากๆนะครับ อันนี้ชื่นชมเลย คือเปล่งประกายแบบเป็นซูเปอร์ไซย่ามาเลยนะครับ เนี่ย แล้ว skill ของเขาเนี่ย คือเห็น ทางเพจไต้หวันนะครับ บอกว่ามันสามารถ กันสู้คือตั้งใจเอาตัวนี้มาฆ่าเกียงอุยโดยเฉพาะ แต่ก็ตามสไตล์ของเกมนี้นะครับ ชอบให้ผู้เล่นเนี่ยไปค้นคว้าหาเอาเอง รายละเอียดของ skill เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ใส่มาให้มันแบบครบครบถ้วนไปเลยนะ ว่า skill เนี้ยมันทำอะไรได้นะครับ กลายเป็นว่าผู้เล่นต้องไปแบบลองกันเอง แล้วก็มาเล่าต่อกันฟัง <laughs> คือมันเป็นสไตล์ของเกมนี้แหละ ผมก็เข้าใจนะครับ เอาเอาเป็นว่า skill skill จิตอันนี้นะครับ ยังไม่มีใครรู้นะว่ามันทำอะไรได้ เพราะก็ยังไม่มีใครแลกได้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าม้วนมันอยู่กับกิจกรรมไหน ไม่รู้ว่ามันมากับปาโต้รูเล็ตสีทองไหมเหรียญทองไหมนะครับ แต่ว่าที่เขียนในอัปเดตเนี่ยคือมันมีแค่สร้อยกับดาวกับจิต แต่ม้วนไม่มี เดี๋ยวต้องลองไปไปหมุนดูนะครับ เผื่อว่าจะเจอม้วนอยู่ในนั้น เขาอาจจะเขียนผิดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ทีนี้มาดูในส่วนของ status นะครับ ไอ้เจ้า status เนี่ยมันค่อนข้างจะอลังการเวอร์วังมากๆเลยนะ ดูเลือดนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นขุนพลตัวแรกนะครับที่มีเลือดเยอะมากๆ เยอะที่สุดแล้วในเกมณตอนนี้ แล้วก็มีค่าป้องกันเนี่ยเยอะ พอๆกับตั๋งโต๊ะเลยนะครับ แล้วที่สำคัญขุนตัวเนี้ยยังมีค่าความไวที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงนะ แปดสิบเอ็ด เนี่ย ทีนี้ในส่วนของสกิลจิตผมไม่รู้ว่า มันสามารถ กันสถานะได้แบบไหนแต่ว่า มันต้องกดใช้นะจะต่างจากหวางอี้นะครับหวางอี้เนี่ยกระโดดเข้ามาปุ๊บใช้อัตโนมัติเลยคือกลางกระจกทองอัตโนมัติ แต่ของเจ้าเอียวเก่าเนี่ยเราจะต้องกดใช้มันนะครับ ของหวางอี้เนี่ยกางได้สองเป้าหน้าหลังแต่ของเอียวเก่าเนี่ยกางได้สี่เป้าเดี๋ยวต้องรอดูพวกพวกจีนหรือว่าพวกเวียดเนี่ย ให้เขาแลกมานะครับแล้วก็เขามาลองกันเดี๋ยวถ้าเขาลองแล้ว ผมจะมาบอกอีกทีนึงว่ามันทำอะไรยังไงได้นะครับตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะ คือยังไม่มีใครได้ไง ต้องรออีกสักหน่อยนะครับสักประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเริ่มเห็นแล้ว ถ้ามันใช้ดีจริงๆนะ แล้วในส่วนของสามสกิลเนี้ยทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสกิลแรกก็คือธนูแสง ส่วนสกิลนี้ก็คือสกิลที่กระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ปล่อย ปล่อยลูกศรลงมามีโอกาสติดติดช็อตนะครับ อ่าส่วนสกิลที่สามก็เป็นอัญเชิญแสง ก็ปกติของธาตุแสงเลย ทีนี้มาดูกันในส่วนของขุนพลตัวที่สองนะครับที่เข้ามา ตัวเนี้ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แล้วก็เขาไม่ได้มีบอกมาก่อนล่วงหน้านะว่าจะมีตัวนี้เข้ามานะครับอยู่ๆก็เข้ามาเลย ไอ้เราก็งงนะเฮ้ยมันคืออะไรวะโชว์อยู่หน้ากิจกรรม ทีแรกก็คิดว่าเป็น ไอเทมไว้ให้แลกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นขุนพล มาปุ๊บจุติสองเลย เออดีเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าซ่งเหริน คือคนที่เล่น ts มาก่อนหน้านี้สมัยสิบกว่าปีที่แล้วอาจจะรู้จักดีนะครับตัวนี้ตัวละครตัวนี้ เห็นไหมครับว่ามาถึงปุ๊บจุติสองเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาปั้น แล้ว skill นะครับเป็นขุนพลที่ผมโคตรประทับใจเลย เอาจริงๆนะ เกมนี้ไม่ต้องทำ skill มาเวอร์นะเอาแบบเนี้ยให้ให้คนที่เล่นเนี่ยรู้สึกว่า สามารถใช้งานได้หลากหลาย คือไม่จำเป็นต้องไปใช้ขุนพลตัวเดียวกันทั้งเซิร์ฟแบบเนี้ยอยากให้ใช้แบบ ได้หลากหลายนะครับแก้ทางกันไปแก้ทางกันมาแบบนี้จะสนุกมากๆเลย แล้วขุนพลตัวนี้เป็นขุนพลตัวแรกนะครับในเกมนี้นะที่มี นี่นะครับราชามังกรเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยโคตร รอเวลานี้มานานแล้วรอขุนพลที่จะมี skill แบบนี้มา คืออยากได้ขุนพลที่มี skill กวาดที่เป็นราชามังกรนี่แหละผมจะเอามาไว้ใช้กับตัวละครผมที่เป็นธาตุไฟสายกวาด แล้วก็เป็นขุนพลตัวแรกนะครับที่มีบอลบอลเพลิง คือแค่สอง skill เนี้ยก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆแล้ว ส่วน skill จิตเนี่ยน่าจะเป็น skill เดียวกับของโจโฉนะครับ คือโจมตีสามเป้า ทีนี้ดูในส่วนของ status นะครับ status เนี่ยก็ทำมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ ค่า INT หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะ ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนป้องกันกับไวเนี่ยก็อยู่ในค่าแบบระดับที่สูงใช้ได้ดีทีเดียว ใครที่กำลังมองหาขุนพลธาตุไฟนะครับ ที่แบบรอมานานเหมือนผมอะสายกวาด เนี่ยมาแล้ว แล้วมันมากับกิจกรรมที่ได้ง่ายมากๆเลยนะท่านผู้ชม มันมากับกิจกรรมใช้จ่ายครับ นอกจากจะใช้จ่ายแล้วนะ ยังได้กับดัน dungeon อีก dungeon เนี้ยลงได้สองรอบต่อวันนะครับ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆ ผู้เริ่มต้นเข้ามาเล่นแรกๆเนี่ยยังยังสามารถสู้ได้เลยอะ คือเขาเอื้อขนาดไหนนะครับ คิดดูว่าถ้าคุณมาสมัคร ไอ ดี ใหม่ตอนเนี้ย คุณสามารถมี ซ่งเหรินใช้ได้เลยอะ เออ โคตรดีอ่ะ ดีงามมากๆนะครับ ในส่วนของ dungeon เนี้ย มันลงได้ครั้งแรกเนี่ย ลงได้ฟรี แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยต้องใช้สิบทอง ถ้าผมลองคำนวณแล้วนะครับ กิจกรรมมัน สิบสี่ วันมันไม่พอ ยังไงคุณก็ต้องใช้จ่ายนะครับ ใช้ทอง ซื้ออะไรก็ได้ แล้วก็เอาไปแลก มันจะได้จากหน้านี้ ทุกๆการใช้จ่าย หนึ่งร้อย ทองนะครับ จะได้ใบเนี้ย สิบ ใบ มันจะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบในการแลกซ่งเหริน แสดงว่าถ้าเราไม่รอลงดันนะครับ จะเอาเดี๋ยวนี้เลย ก็ใช้จ่าย หนึ่งพันสองร้อย ทองได้เลย แล้วตอนนี้ก็มีกิจกรรมเติมเงินเข้ามาพอดีเติมเงินคูณสอง ที่สำคัญกระดานเติมเติมเงินนะครับ เขา reset ใหม่ทั้งหมดเลย อันนี้โคตรดี คุณเติมแค่แพ็คเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสี่แล้ว ดีงามนะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของขุนพลตัวที่สามนะ ที่เข้ามาพร้อมกับซ่งเหริน เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าซ่งหยง ซ่งเหรินกับซ่งหยงนะครับ ตัวนี้จะขี่ควาย ตัวเมื่อกี้ขี่หมูป่า สำหรับซ่งซ่งหยง อ่ะ เดี๋ยวหลงชื่อนะ <laughs> เรียกผิดเรียกถูกแล้ว จะเป็นขุนพลธาตุลมนะครับ skill ก็โอเคเลยนะ เหมือนเหมือนกับซ่งเหรินเลยนะครับ skill จุติสองทุก skill เลย อยากให้มีขุนพลแบบนี้เข้ามาเยอะๆ แล้วความหลากหลายมันจะค่อยๆเกิดขึ้น คือตอนนี้ไต้หวันมาถูกทางแล้วนะครับ คือคิดว่ายานเนี่ยน่าจะออกไปนอกกาแล็กซี่แล้วตอนนี้แนวทางของเกม แต่ตอนนี้กำลังเลี้ยวกลับมานะครับ กลับมายังโลกมนุษย์แล้ว เริ่มจะเป็นความเห็นความจริงขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ คนจะเริ่มกลับมา แล้วมันจะเริ่มกลับมาคึกคืนเหมือนเดิม ผมเชื่อว่าคนที่จากไปเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย เขาแค่ต้องการความหลากหลายในการใช้ขุนพลนะครับ เสน่ห์ของเกมนี้คือการที่ฉันอยากจะเลี้ยงขุนพลตัวอะไรก็ได้ แล้วขุนพลตัวนั้นก็สามารถที่จะไปต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้ ดูนะครับ ในส่วนของ skill มันพกพาหมอกภูผามา อันนี้ทำให้ติดสลบ เนี้ยดีมากๆเลยนะ แล้วก็ยังมีตีกระจายจุติสอง โคตร work อ่ะ ขี่ควายกระโดดตีนะครับ สามเป้า โคตรสุดนะ <laughs> อันนี้ผมก็ยังไม่เห็นนะ ว่าขี่ควายกระโดดตีเนี่ยมันเป็นยังไง เคยเห็นแต่ลิโป้นะครับ ตีสามเป้า อันนั้นมันม้าเนาะ อันนี้มันควายนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของกระจกลม กระจกลมเนี่ย ดีมากๆนะครับ ใน ในยุคนี้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มันตีแรงๆกันทั้งนั้นเลย แล้วถ้ามีกระจกลมมาช่วยนะครับ บวกกับค่าความไว เจ็ดสิบแปด เนี่ย ไม่ได้ช้านะ ถือว่าอยู่ในความไวระดับที่สูงนะครับ ใช้ได้ดีทีเดียว สกิลกระจกลม แล้วก็ยังมีน่าจะเป็น skill เดียวกับอาชีพจอมทัพนะ skill เนี้ย โกธาอะไรสักอย่างนะครับ โกธาพิโรธหรือเปล่า โจมตีสามเป้านะครับ น่าจะเป็นวิ่งเข้าไปชนน่ะ เออ เอาควายขวิดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ซ่งเหรินกับซ่งหยงนะครับ กิจกรรมเดียวกัน คุณต้องเลือกนะครับว่าจะเอาอันไหน เพราะว่ามันจะไม่พอ นอกจากว่าคุณจะเติมเข้าไปเลย ทอง สองพันสี่ร้อย ทองนะครับ ได้ทั้งสองตัว นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะครับ แต่ว่าต- ตอนนี้ผมปลื้มมากๆ คือแนวทางของเกมกำลังจะกลับมาทิศทางเดิม ต้องรอดูพระเอกของเราต่อจากนี้นะครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ ก็คือลกข้อง ลกข้องเนี่ยจะมากอบกู้เอกราชคืนทั้งหมดไหมนะครับ ต้องรอติดตามเพราะว่าเขาเป็นขุนพลธาตุน้ำ แน่นอนว่าขุนพลธาตุน้ำเนี่ยจะต้องมาไม่สถานะก็ต้องมาแก้สถานะ คืออย่างหานสิ้นเนี่ยเป็นขุนพลสถานะจะจ๋าละ ส่วนลกข้องถ้ามาสถานะอีกผมก็มองว่ามันจะเป็นอะไรที่ซ้ำซากนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าเขาต้องทำมาแก้สถานะทั้งหมดทั้งปวงที่เขาได้ทำลายเสียหายไปอย่างแน่นอน เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ตอนนี้ผมขอไปเก็บไอเทมนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายก่อน จะแลกส่งเหรินนะครับ อยากได้มากๆ หามานานแล้วขุนพลที่มี skill กวาดแบบนี้ ชอบนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปกวาดในหอนกยูง หรือแม้แต่กวาดทำ quest ทำอะไรก็ตามแต่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย